การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างเสริมให้ร่างกายคงไว้ซึ่งความแข็งแรงและสุขภาพร่างกายที่ดี การออกกำลังกายจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เสริมสร้างระบบไหลเวียนโลหิต ลดความเครียด และยังเป็นภูมิคุ้มกันโรคได้อีกด้วย การออกกำลังกายไม่ใช่การแข่งขันกับผู้อื่น แต่เป็นการแข่งขันกับตัวเอง หลายคนก่อนออกกำลังกายมักจะอ้างเหตุผล ไม่มีเวลา ไม่มีสถานที่ ร้อน การออกกำลังกายนั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่น ปั่นจักรยาน เดินขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ หรือเล่นแอโรบิก ทำงานบ้าน เล่นฮูลาฮูป ยกสิ่งของต่างๆ เป็นต้น เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดี ออกกำลังกายกันเถอะ